การที่เรามีอัซซุฮ์ในสิ่งนั้นๆหมายความว่าเรานั้น ผินออกจากสิ่งนั้นโดยดูแคลนมันไม่ให้ความสำคัญกับมัน มองว่าเรื่องราวของสิ่งนั้นๆเนี่ยมันเล็กน้อย แปลว่าไม่ให้ค่าไม่ให้ราคากับมันนี่เรียกว่าอัซซุฮ์ เนื่องจากเราไม่ต้องพึ่งพาสิ่งนั้นไม่ยึดติดกับสิ่งนั้น ด้วยการที่เรานั้น มีสิ่งที่ดีกว่า การไม่ยึดติดไม่หลงโลก ไม่มุ่งเข้าหาโลก และมองว่าเรื่องที่มันเป็นเรื่องของดุนยาเรื่องของโลกเป็นเรื่องไม่มีค่า เล็กน้อย เนื่องจากเราไม่ต้องพึ่งพามันไม่ต้องอาศัยมัน เพราะเรามุ่งไปยังสิ่งที่ดีกว่านั่นก็คืออาคิเราะห์ วะลัลอาคิเราะตุละกะมินัลอูลาค็อยรุลละกะมินัลอูลาวะลัลอาคิเราะตุค็อยรุลละกะมินัลอูลา แน่นอนอาคิเราะห์นั้นดีที่สุดสำหรับท่านยิ่งกว่าโลกแรก สถานแห่งแรกก็คือดุนยานี้ คำว่าอัซซู จึงแปลโดยปริยายว่าสมถะ สมถะนี่ถ้าแปล โดยถือว่าเป็นคำนามนี่เขาแปลว่าความสงบทางจิตการมีจิตสงบ อันนี้มันก็ใกล้เคียง เพราะคนที่ง่วนอยู่กับโลกดุนยานี้จะหาความสงบทางใจไม่ได้ วุ่นวาย เพราะดุนยามีแต่ความวุ่นวาย ในการที่เรามีชีวิตอยู่ในดุนยานี้ย่อมมีฟิตนะห์ก็คือการทดสอบซึ่งเป็นความวุ่นวาย ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนให้เราทั้งหลายนั้นได้ขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮ์ ให้พ้นจากความวุ่นวายในการมีชีวิต และความวุ่นวายในขณะเสียชีวิตวะมินฟิตนะติลมะฮยาวัลมะมาต ให้พ้นจากฟิตนะห์ของการมีชีวิตอยู่และฟิตนะห์ของการตาย คนที่เป็นอับนาอุดดุนยาเป็นลูกหลานของดุนยานี้ จิตใจของพวกเขาเหล่านั้น ก็จะฟุ้งซ่านวุ่นวาย มีเรื่องราวให้ขบคิดมีปัญหาต่างๆประดังเข้ามา แต่ถ้าหากว่าเขาเป็นอับนาอุลอาคิเราะห์เป็นลูกหลานของอาคิเราะห์ เขาก็จะมองโลกดุนยานี้ด้วยกับมุมมองที่อัลกุรอานอัลหะดีษและบรรดาอัสซะลฟุศศอลิฮ์ได้บอกเอาไว้ ว่าดุนยาเนี่ย มันเป็นอย่างไร